เครื่องตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า
ครับ
Lattissima One นะครับเจรังสรรค์เมนูมาให้สำหรับคนที่ชอบนะครับคือ
ครับ
เป็น Hot Mocha ครับ
ว้าว
ซึ่ง Hot Mocha ของเรานะครับสามารถทำได้ง่ายด้วยเครื่อง
ครับผม
Lattissima One เครื่องนี้นะครับซึ่งเป็นสีที่เจเอามาคือสี
อ่า
Mocha Brown
อ่า
ซึ่งจริงๆเขามีเพื่อนเขาด้วยคือ Silver White
ว้า
อ่าเทคนิคง่ายๆวันนี้เหมือนเดิมเลยครับ
ว ครับผม
อ่าเจนะครับขอพาทุกคนเข้ามาดูนี่
นี่นะครับเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะครับใครนะครับที่ชอบนะ
ของโปรดเลย ครับ
ดื่มช็อกโกแลตหรือว่ามีช็อกโกแลตที่บ้านเนี่ยเอาใส่ได้เลยประมาณ
ผม
สองถึงสามบาร์
อ่า
อ่าที่สำคัญครับผมยังสามารถที่จะเอาไว้ที่ตัวเครื่องแล้วก็กดกาแฟได้เลย
โอ้ได้เหมือนกันด้วย
เมนูนี้เอาง่ายๆจากที่บ้าน
นี
อ่าพี่คิววางที่
่ นะครับ
cup tray ได้เลยนะครับเราแก้ววางได้เลยเอาแค่แก้วก็พอครับอ่า
ขออนุญาตนะครับ
เป็นไงบ้างครับไว้ตรงนี้นะครับอ่า
เอาคือ ขออนุญาตนะครับอ่า
ใช่ครับ
โอเค
อ่าจากนั้นนะครับเดี๋ยวเจเปิดรีเวอร์ให้นะครับ
ครับผมเราก็ใส่แคปซูลเหมือนเดิมนะพี่เจ
ได้ครับ ingredient ครับผม
ขออนุญาตนะครับ
อ่าฮะ ปึ๊บ
โอเคนะครับ
เรียบร้อยไหมครับแล้วก็ปิดฝาลงได้เลยครับ
ปิดฝาได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ
อ่า
โอเคครับจากนั้นนะครับนมนะครับเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วด้วยความที่เครื่อง Lattissima One นะครับเขาจะมีเขาเรียก
ครับ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ
milk tank
ว้าว
milk tank ตัวนี้นะครับเอาไว้เติมนมนั่นเอง
นี
พอเราเติมน่มเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะกดได้เลยว่าเอ้ยเราจะทำคาปูชิโน่หรือลาเต้
โอ้ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันซึ่งวันนี้จะทำเป็นคาปูชิโน่นั่นเองครับผมอ่า
นี่นะครับคาปูชิโน่นั่นเองนะ
ใช่ครับผมดังนั้นเดี๋ยว
ดังนั้นวิธีการเราจะต้อง
กดปุ่มนมตัวนี้เลย
กดปุ่มนมผมกดได้เลยนะครับพี่เจ
ใช่กดได้เลยครับผมอ่า
อ่ะลองกันดูครับ
เรามาดูกันนะครับซึ่งท่อนมเราก็จะยื่นมานิดนึงอ่านะครับ
อ่า โอ้โหออกมาแบบนี้เลย
ใช่ครับผม ตัวเครื่องนะครับจะทำงานนะครับค่อนข้างง่ายนะครับเขาจะทำการ stream นมมาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับเพราะว่าเครื่อง
อืม
Lattissima One เครื่องนี้เขาสามารถรังสรรค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่สี่สิบมิลลิลิตร
ครับ
หรือ Lungo หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตรและยังสามารถทำเมนูนมได้ทั้งสองเมนูไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่หรือว่าลาเต้นั่นเองครับ
ว้าว ถูกใจคิวทั้งสองเมนูเลยนะครับ
เจชอบมากเลยครับบรรยากาศตรงนี้ใครที่เช้าๆนั่งบนระเบียงเนาะแล้วก็หรือว่าอยากจะดื่มอะไร
ครับ อ่า
smooth smooth
ครับผม
สามารถ enjoy กาแฟแก้วนี้ได้ทันที
อืมถูกต้องเลยครับ
นะครับน้ำเนี่ยหนึ่งลิตรเลยนะสำหรับเครื่องตัวนี้อืม
ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับพี่เจเจ
ใช่แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับพี่คิวอ่าหยิบขึ้นมาได้เลยนะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับอ่า
ครับผม
โอ้โหอร่อยยันหยดสุดท้ายเลยป่ะฮะต้องลอง
ใช่ครับผม
โอเคนะครับกลิ่นหอมมากเลยพี่เจนะครับแล้วก็เราจะได้กลิ่นนมกับช็อกโกแลตด้วยนะครับ
อ่า ต้อง ใช่ครับก่อนอื่นนะครับพี่คิวการที่เราจะดื่มเมนูแก้วนี้ให้สำเร็จนะครับเราต้องทำอะไรเอ่ย
ครับ
คนก่อนครับใช่ช็อกโกแลตครับเขาจะละลายเองนะครับอ่าแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะได้ความหวานอ่อนๆของช็อกโกแลตและก็ทำอะไรครับดื่มได้เลยครับคุณผู้ชม
คนก่อนนะครับอ่า อืมครับผม อ่า โอ้โหอย่างนี้ถ้าเช้าเช้านี้ได้อย่างนี้ทุกวันนี่โอ้โหชีวิต
อ่า
happy perfect มากเลยนะพี่เจเจ
ถูกต้องแล้วครับ